วันนี้นะคะจะมากินกุ้งกันเลยค่ะ กุ้งของเราภายในวันนี้นะคะ
อื
นี่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ม ถ่ายด้วยได้ไหม
ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นกุ้งตัวอะไรอย่างเงี้ย กุ้งเดี๋ยวมากินให้ทุกคนดูกันนะคะนี่จะน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่เคยกินนะแต่กินดูก่อน
อืม อืม
อืม
เคยกินแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่
อ๋อ
อืม
อืมอร่อยมาก ของหนูเป็นปลาหมึกนะ
แซ่บ
วันนี้ช่องเยลลี่กับ
อืม
วันนี้อยู่ช่อง
ของขวัญแบร์นะคะ
เยลลี่มาช่วย
ทำคลิปค่ะ และอันนี้นะคะก็เป็นน้ำของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมากิน มืดมากอะ มันมืดมากเลยอะ กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ อันนี้เป็นกุ้งใหญ่นะ คือกินแล้วอร่อย กินแล้วแบบอร่อยติดใจเลย อืม
ได้หน่อยนะ
อืม
ระวังด้วยนะมันมีขี้กุ้งอยู่ตรงนั้น จะเป็นเส้นดำๆ แต่ว่าไม่ต้องหรอกกินได้ อืม
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากค่ะ โอเค
อืม อืมอร่อยมาก
Go away พี่ขวัญรู้ไหมว่า go away คืออะไร
ไม่รู้ กินเถอะ
ออกไป ถ้าจะกินน้ำบอกนะ เดี๋ยวเอาให้ อืม เรามีเสียงยายมาแทรก
ทำไม
แป๊บนึง
อืม
เฮ้ยเหรอ หวานจะตาย หวานหวาน
กุ้งแบบ เนี่ยน่ากิน เราจะแกะกุ้งนี้ออกแกะได้นะ
อืม
แต่ จริงๆ เฮ้ยแกะได้ อืมนี่แกะได้ ตรงหางกุ้งมันแกะได้เออ อืมแกะนี้อืม มันจะเป็นเนื้อกุ้งอย่างเงี้ยถ้าเราแกะมาแล้วเราก็แบบจิ้มกินตามสบายเลย
อืม
เฮ้ยแต่ว่ามันมีอันด้วยเดี๋ยวเราเคี่ยวก่อนนะ
อืมแซ่บมาก ใช่ไหม เหมือนปิ้งเลย ปิ้ง อืม คล้ายๆเหมือนเส้นมาม่าเลย
ค่ะมาต่อ part สองนะคะ วันนี้มากินปูอัดอันนี้นะคะน้องคุกกี้นะคะ อันนี้นะคะ dark โกโก้น้องโกโก้นะคะ เดี๋ยวเรามาค่ะมากินกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะมีน้ำจิ้มนะคะ เยอะมาก
กินด้วยจีไม่จะอะไรเลย
น้องเออ
จะไปตูปีแต่ประตูแต่ประตู
นะคะช่องนี้ชาแนลนะคะก็มากินด้วยนะคะ
อร่อยอ่ะ
อืม
ใครดูตอนมืดก็ขออภัยนะ ฉันมากล้องนี้ได้ไงอ่ะ ฉันว้ามาเหรอ
อืม
อืม อีคุกเธอกินบ้างสิ กิน อืมนี่ มีมีมี อืมกินบ้างสิ อย่าไปเบอร์ดีอ่ะ
ใหญ่มาก
พี่หยิบให้หน่อย มือหนูซัด
อ่ะแบบ อ่ะ
Thank you. อร่อย กินอีกกินอีก สุนัขจิ้งจอกเฮ
อืมอร่อยมาก อันนี้นะอุ้ยอันนี้ก็อ่ะน่ากินอ่ะอันนี้น่ากินเหมือนกันนะ แบบเสียบไม้น่ากิน อุ้ยโอ้โห
มาถ่ายด้วยแล้วพี่ขวัญ
ต้องนึ่งอีกเนาะมันนั่นก็ได้ เข้ายังบ่สุกก็ได้
โกโก้กินลูก
กล้วยก็ยังอันนั้นอยู่ โอ้ยมันมาตกเต็มที่
อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ
นี่แกะได้ ใครเคยเล่นไก่นี้บ้าง
โอ้หัวหัวนี่ลืมเอาไปคั่วเนาะมันปนกับเนื้อ หัวกุ้งตัวนี้นะ
อุ้ยเหมือนชีสเลยอ่ะ โกโก้ไม่ชอบกินหนัง
อร่อยมากเลยค่ะ อืม
นี่โกโก้ชอบกินแบบนี้
ใช่ เป็นเป็นแกน
อืม นั่นนั่นจับตู
อันไงนะนุชพัสพูดภาษามนุษย์ดี
อ้าวเหรอ แป๊บนึง
หมดแล้ว กินตัวนี้ ตัวนี้ยายเอาแช่กุ้งเลยยายไปเปิดน้ำให้หน่อย
อร่อยมาก
อร่อยไหม ยืดมาก
อู้
อันนี้กันตา แม่ก็ต้มอีกมัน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 ไม่อ่อน ไม่สุก
ไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย